สวัสดีครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งผมจะมาสรุปสาระในส่วนของสำคัญนะครับที่วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอ่อเห็นชอบในหัวข้อการพิจารณาหรือว่ารับทราบรวมถึงข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องที่วันนี้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของ การนำเสนอตัวเลขโดย สภาพัฒน์ธนาคารเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับซึ่งก็เป็นภาวะสังคมไทยในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในภาพรวมนะครับสถานการณ์ด้านแรงงานมีการจ้างงานที่ขยายตัวจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการขยายตัวของภาคเกษตรกรรมและก็สาขานอกภาคเกษตรกรรม ในเรื่องของค่าจ้างแรงงานก็มีการเพิ่มขึ้นโดยค่าจ้างในภาพรวมขยายตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าจ้างในภาคเอกชนขยายตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราว่างงานอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ปรับตัวดีขึ้นแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว สำหรับหนี้สินครัวเรือนในไตรมาสที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมูลค่าทั้งสิ้น สิบห้าจุดศูนย์เก้า ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเป็นการชะลอตัวนะครับจากไตรมาสที่ผ่านมาที่อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสัดส่วนหนี้สินครัวเรือนต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี อยู่ที่ แปดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยหนี้สินครัวเรือนเพิ่มขึ้นมาจากการขยายตัวของสินเชื่อเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์และก็สินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคขณะที่ความสามารถในการชำระหนี้ของครัวเรือนก็อยู่ในระดับที่ทรงตัว เรื่องของการเจ็บป่วยนะครับด้วยโรคเฝ้าระวังพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคเฝ้าระวังโดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนจากโรคมือเท้าปากในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีในขณะที่สถานการณ์สุขภาพจิตของคนไทยก็อยู่ในระดับที่ดีขึ้น การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ก็เพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการบริโภคเครื่องดื่มและแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่การบริโภคภาคบุหรี่ลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีการรับแจ้งคดีอาญาเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนแล้วก็การรับแจ้งอุบัติเหตุทางถนนลดลง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการคุ้มครองบริโภคก็เพิ่มขึ้น ประมาณ สองร้อยจุด สี่ สองร้อยสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจากไตรมาสที่ผ่านมา นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของเอ่อสถานการณ์ทางสังคมอื่นๆที่สำคัญนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ทราบอีกทีในเนื้อหาข่าวนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีรับทราบรายงานการดำเนินงานภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาทักษะทางการเงินเป็นแผนปฏิบัติการของเอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่แผนทั้งสิ้นเนี่ยจะเป็นแผน ห้า ปีก็คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็ได้มีการดำเนินงานโดยทางกระทรวงการคลังซึ่งผลการดำเนินงานต่างๆในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการดำเนินงานเพื่อที่จะวางรากฐานแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ประเทศไทยมีกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะทางด้านการเงินอย่างบูรณาการประกอบไปด้วยเป้าหมายต่างๆมีมาตรการแล้วก็แผนงานที่ชัดเจนซึ่ง เป้าหมายหลักๆเลยนะครับก็จะมีสามส่วน เป้าหมายแรกก็คือจะทำให้คนไทยตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการบริหารจัดการเงินแล้วก็การเข้าถึงมูลค่าทางการเงินในส่วนของเป้าหมายที่สองก็คือจะทำให้คนไทยมีความรู้และทักษะทางการเงินที่เพียงพอที่จะนำไปประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมและเป้าหมายที่สามก็คือการทำให้ประเทศไทยมีกลไกขับเคลื่อนการดำเนินการพัฒนาทักษะทางการเงินอย่างบูรณาการและก็ยั่งยืนซึ่งในแต่ละเป้าหมายก็จะมีมาตรการ ต่อเนื่องกันมานะครับซึ่งในรายละเอียดของมาตรการเดี๋ยวผมก็จะส่งเป็นรายละเอียดในเนื้อข่าวอีกให้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีรับทราบข้อเสนอแนะจากปปช.เพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.ซึ่งในเรื่องนี้มีสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นกรณีที่อปท.เนี่ยอุดหนุนเงินที่รัฐนะครับให้กับทางด้านอปท.โดยตรงอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเงินที่อปท.อุดหนุนไปยังหน่วยงานอื่นนะครับตรงนี้ก็จะมีสองส่วนที่คณะรัฐมนตรีได้รับทราบข้อเสนอแนะจากปปช.ซึ่งในรายละเอียดทั้งสองส่วนก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในรายละเอียดว่าหน่วยงานใดจะต้องดำเนินการในการที่จะเพิ่มมาตรการต่างๆเพื่อที่จะป้องกันปัญหาแล้วก็ เป็นการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับเงินอุดหนุนต่างๆของอปท.ซึ่งอย่างที่เรียนนะครับมีทั้งในส่วนของที่เงินอุดหนุนที่รัฐอุดหนุนให้กับอปท.ก็คือในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ส่วนของที่อปท.นำเงินงบประมาณไปอุดหนุนให้กับหน่วยงานอื่นนะครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดอีกมากมายทีเดียวในส่วนของที่ ทางด้านคณะกรรมการป้องกันการทุจริตปปชเนี่ยนะครับได้นำเสนอมาเป็นข้อเสนอแนะนะครับอันนี้ก็จะมีรายละเอียดที่ผมจะส่งให้อีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับในเนื้อข่าวเดี๋ยวจะส่งให้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีการ รับทราบแล้วก็มีการพิจารณานะครับเห็นชอบในวาระอื่นๆเช่นเดียวกันซึ่งเดี๋ยวก็จะมีเนื้อข่าวส่งให้ในประเด็นต่างๆนอกเหนือจากสามส่วนที่ผมได้แถลงข่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ เพิ่มเติมต่อมาก็คือเป็นส่วนที่มีการพูดคุยกันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับที่จะขออนุญาตดึงมาเป็นส่วนสำคัญที่จะมาแถลงข่าวให้ทุกท่านได้ทราบนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องที่ท่าน รองนายกรัฐมนตรีนะครับรองวิษณุเครืองามได้มีการอัปเดตในเรื่องของปฏิทินประมาณการระยะเวลาในส่วนของการทำงานของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าเมื่อวานนี้นะครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ได้มีการประกาศผลการเลือกตั้งก็คือพูดง่ายๆว่ารับรองสสทั้งห้าร้อยคนแล้วซึ่งจากเดิมนะครับที่มีการ กำหนดระยะเวลาไว้ว่าภายในหกสิบวันหลังจากการเลือกตั้งสสทั่วประเทศที่เดิมเรา กำหนดไว้ว่าจะครบกำหนดในวันที่สิบสามกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะครับวันที่ สิบเก้ามิถุนายนนะครับก็เท่ากับว่ามีการปรับ เร็วขึ้นมากว่ากำหนดประมาณสามสัปดาห์เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะครับในส่วนของการที่จะดำเนินการต่อไปก็คือทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีการประกาศแล้วนะครับให้ทางด้านสสที่ได้รับการรับรองไป รับในส่วนของเอกสารเพื่อที่จะนำไปรายงานตัวที่ สภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็กำหนดไว้เป็นตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งน่าจะถึงประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับกว่าจะเสร็จสิ้นการรายงานตัวทั้งหมด แล้วจากการที่ได้มีการประกาศไปแล้วทั้งห้าร้อยคนเพราะฉะนั้นตาม กำหนดการในขั้นต่อไปก็คือว่าภายในสิบห้าวันนะครับก็จะมีการ เรียกว่าเสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็จะครบกำหนดนะครับในวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมนะครับอันนี้ก็คือตาม ห่วงเวลาหรือว่าไทม์ไลน์ที่ปรับขึ้นมาใหม่นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะเลือกประธานและก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งในข้อบังคับนะครับก็มีกำหนดไว้ว่าให้มีการประชุมภายในสิบวันนับแต่วันเปิดประชุมนะครับซึ่งถ้าวันเปิดประชุมภายในสิบห้าวันอย่างที่เรียนก็คือว่าจะไปอยู่วันสุดท้ายนะครับก็คือวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมนั้นอาจจะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นก็ได้แต่อย่างไรก็ตามต้องภายในสิบวันนะครับซึ่ง หลังจากนั้นนะครับพอได้มีการเลือกประธานสภารวมถึงรองประธานสภาทั้งสองท่านเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งตรงนี้ก็คาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณนะครับประมาณกลางเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้ว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีจะต้องให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลากี่วันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะคาดเดาไม่ได้นะครับว่าเราจะได้นายกรัฐมนตรีภายในวันที่เท่าไหร่แต่หากว่านะครับเป็นกรณีที่เร็วที่สุดก็คือหลังจากที่มีการประชุมเพื่อเลือกประธานและรองประธานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วมีการเลือก ประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีหากว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็เท่ากับว่าเราจะได้นายกรัฐมนตรีภายในกลางเดือนกรกฎาคมแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการฟอร์มคณะรัฐมนตรีซึ่งถ้าเราพูดถึงเรื่องของความเร็วในการที่จะไม่มีการดำเนินอะไรที่ล่าช้านะครับก็คาดว่าจะสามารถแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้ภายในประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนกรกฎาคมและครม.ชุดใหม่ก็น่าที่จะ ถวายสัตย์ปฏิญาณได้ประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วตรงนั้นก็คือเป็นห่วงระยะเวลาที่รัฐบาลชุดปัจจุบันก็จะทำหน้าที่จนถึงวันที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับซึ่งจากเดิมไทม์ไลน์เดิมที่เราพูดคุยกันแล้วก็มีการแถลงข่าวกันออกไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าหน้าที่จะมีรัฐบาลชุดใหม่ประมาณกลางเดือนสิงหาคมแต่ณตอนนี้ก็มีการปรับขึ้นให้เร็วขึ้นนะครับมีการปรับอัปเดตขึ้นมาว่าหน้าที่จะได้คณะรัฐมนตรีภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วคณะ รัฐมนตรีชุดปัจจุบันก็จะ เสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของภารกิจอันนี้ก็เป็นปฏิทินประมาณการนะครับอันนี้ก็คืออย่างที่เรียนก็คือเป็นการประมาณการไม่ใช่เป็นสิ่งที่กำหนด เป็นที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าคาดว่าจะเป็นไปตามนี้ถ้าทุกอย่างดำเนินการไปตามห้วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การรับมือกับฝนที่ทิ้งช่วงแล้วก็ภัยแล้งจากเอลนีโญนะครับซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการคาดการณ์นะครับและท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการได้นำมาแจ้งให้ที่ประชุมได้ทราบถึงเรื่องของสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าเลยเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากปริมาณฝนลดลงกว่าค่าปกติประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็สภาวะภัยแล้งจากเอลนีโญสำหรับการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวในส่วนของกรมชลประทานก็ได้ให้โครงการชลประทานทั่วประเทศประชาสัมพันธ์ให้กับทางด้านเกษตรกรให้ทยอยเพาะปลูกตามปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่โดยใช้น้ำฝนเป็นหลัก แล้วก็ให้ใช้น้ำชลประทานเสริมแล้วก็ควบคุมการเพาะปลูกให้เป็นไปตามแผนแล้วก็เตรียมความพร้อมส่งน้ำแบบ ปราณีตามรอบเวรในแต่ละพื้นที่เพื่อให้มีน้ำเพียงพอต่อการใช้ในส่วนของทุกภาครวมถึงการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องสูบน้ำแล้วก็รถบรรทุกน้ำเพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือประชาชนโดยทันทีทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือให้ทุกภาคส่วนได้ใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อให้มีน้ำสำรองไว้ใช้ได้มากที่สุดทั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำที่จะได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วงนี้ทั้งการอุปโภคบริโภคการรักษาระบบนิเวศการเกษตรและอุตสาหกรรมโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำซึ่งคาดการไว้ล่วงหน้าว่าจะดำเนินการได้ตามแผนป้องกันและช่วยเหลือประชาชนให้ประชาชนให้ประชาชนได้รับผลกระทบได้น้อยที่สุด เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาซึ่งในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้แจ้งว่ารัฐบาลได้เร่งพยายามที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจเชื่อมโยงการเดินทางสู่ภูมิภาคและก็ยกระดับชีวิตของประชาชนเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมานี้ก็จะช่วยรองรับการเดินทางที่รวดเร็วขึ้นโดยใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับแต่ใช้ต้นทุนที่ต่ำลงแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักซึ่งก็จะ มีกำหนดการที่จะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ทางด้านกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันติดตามการดำเนินงานและเร่งพัฒนาโครงสร้างในส่วนของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงให้แล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการได้ตามกำหนดการในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า หรือว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนกระจายการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไปยังภูมิภาคตลอดจนพลิกโฉมการคมนาคมขนส่งของประเทศให้เป็นศูนย์กลางของอาเซียนต่อไป เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องของภาพรวมการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งสถาบัน ไอ เอ็ม ดี นะครับหรือภาษาไทยเรียกว่าเป็นสถาบันการจัดการนานาชาติ International Institute of Management Development ย่อว่า ไอ เอ็ม ดี ซึ่งรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ปรากฏว่าประเทศไทยได้จัดอันดับที่ดีขึ้นจากปีก่อน โดยมาอยู่ที่อันดับที่ สามสิบ นะครับ จากเดิมที่อยู่อันดับที่ สามสิบสาม เพราะฉะนั้นก็ดีขึ้นมา สาม อันดับ โดยส่วนที่สำคัญสำคัญที่ดีขึ้นมานะครับ ก็คือสมรรถนะทางเศรษฐกิจที่มีการปรับขึ้นมาถึง สิบหก ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ สิบหก ดีขึ้น สิบแปด อันดับ ในส่วนของประสิทธิภาพภาครัฐ ดีขึ้น เจ็ด อันดับ ในส่วนของประสิทธิภาพภาคธุรกิจดีขึ้น เจ็ด อันดับเช่นเดียวกัน และก็ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานปรับดีขึ้นมา หนึ่ง อันดับนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอขอบคุณความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ทำให้รัฐบาลทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็เห็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมจากเรื่องของการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในครั้งนี้ที่ส่วนใหญ่แล้วดัชนีหรือว่าอันดับดีขึ้นในหลายๆส่วน ซึ่ง การจัด อันดับโดยหน่วยงานที่มีชื่อเสียงอย่าง ไอ เอ็ม ดี เป็นสิ่งที่ประเทศไทยสามารถที่จะนำไปใช้เป็น reference หรือว่าอ้างอิงได้นะครับ ซึ่ง นายท่านนายกรัฐมนตรีก็ยินดีที่ผลการจัดอันดับ สี่ ปัจจัยหลักๆ ดีขึ้นทั้ง สี่ หัวข้อเลยทีเดียว ถือเป็นกำลังใจสำคัญที่สุดในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมรรถนะในทางเศรษฐกิจที่สะท้อนทิศทางการดำเนินนโยบายที่สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีท่านนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการเพื่อเสริมเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศยกระดับกำลังคนที่มีสมรรถนะสูง รวมทั้งพัฒนาประเทศอย่างสมดุลสู่ความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะเป็นการเสริมเกราะให้กับประเทศพร้อมกับรับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ ทั้งหมดเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็ข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีในการประชุมครม.วันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ